อตัวเฮ็ดสิเฮ็ดแนวใดกินไก่เอามามื้อนี้นะ
ต้ม
สิต้มบ่
อืม
สิให้ไผต้มให้
ให้หลานนั่นแหละต้มให้
สิให้เอื้อยใหญ่บ่
เออเอ้ยใหญ่กับหลานนั่นแหละ
เออ เป็นจั่งใดใช่คือเฮ็ดคือบ่มีแฮงแท้ใดในเว้านะบ่ทันได้กินข้าวบ่
กินแล้วแต่ว่านอก มันก็บ่ปานใดบ่ทันแห้งบ่ทันมาปานใด
เออ
อ่า
อืมต้มสดน้ำจะว่าสิมีแฮงเนาะ
อืม
บาดนี้เนาะ
อืมก็ว่า
ข้อยก็มาแต่เช้าได้มื้อนี้ข้อยก็ได้
เออ แต่ว่า
<laughs>
สิ
นั่งแต่เฮิงเติบแล้วบ่นี่
โอ้มันเป็นสองชั่วโมงเลยนะมา
ฮะ
จะเข้าชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วจะเสา แต่เสา
อ๋อ นั่งแต่เช้าพอ
อืมนั่งมันนี่ไหน
เออ แต่ว่าตาเจ้าก็เริ่มปอกได้เดี๋ยวนี้เนาะ
บอกบอก
เจ้าต้องพยายามกินข้าวแล้วช่วย
เออ
แบบแขนเฮานี่ก็
อืม
ยื้อขึ้นยื้อลงกำพี่กำไม้นี่กำเช้านี่
อืม บ่ได้อยู่วัดบ่ได้อยู่พระเก่านะ
อืม
มันสิเก้งเบิดแหละไม้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นก็ได้ เมื่อคืนนี่ฝนตกผ้าแตกตั้งแต่มันแรงวานเลยแล้วไฟดับโทรศัพท์เบิดแบตพี่น้องเลย ปาดเตอะ มาตอนเช้ามานี่มาหาท่านหมอมาเยี่ยมเบิ่งอาการของเพิ่นอีกก่อน พี่น้องเลย ติดตามอาการของเพิ่นก่อนเมื่อวานนี่เพิ่นว่าอยากกินอาหารอยากต้มไก่ เขาก็จับไก่มาให้เพิ่นตัวหนึ่งเบิ่งตายแล้วใส่บ่รถมานี่ นี่เด้ <laughs> ใส่เพิ่นสิกินอยู่บ่บาดนี้ต้มไก่นะ
ตายก็กินเลยเด้อมัน
ยังบ่ทันได้ตายใช่ไหมนี่ต้มกินกลางเว้นนี่ท่านหมอ
ถ้ามาแล้วบ่ค่อยหลังมันปืนหัน
อิ่มอยู่ดอกเนาะ
โอ้ย
อิ่ม
อิ่มอิ่มอิ่มต้ม
เด้อ
ต้มจะหอมครับ
ฮะ
เอออะไร
ต้มจะหอมสด
สดน้ำเนาะ ฮะไหวไหม
กินลาบก็ตายเลยค่ะ
กินลาบไปใต้ วัดโธ่สร้างว่าเป็นได้กินวานนี่ บ่ได้เจ็บท้องเครื่องท้องเลย
เออ อืม
มีแต่หั่นแห้งๆเออ
โอ้อยากจะกินอยากจะกินลูกแบบนี้เนี่ย
เออลูก
เออ
ยืนก็ได้นี่เนาะจังหน่อยนี่
เยอะเยอะสองสามมือสี่คือสิได้ ปรากฏเบิ่งนะ
อืม
มันมีแหงเลย
อ่าอ่า
มีแหงมึนมันก็ยามึนแล้วค่อยบ่ซักยา ซักยามันมึนแล้วก็ยามันนี่
อ้าว เบิดทองนั้นละทอดเลย
พ่อ
บ่ให้ช้าง
บ่ หยุดก่อนข้อยสิหยุดมันมึนบ่ยามันมึนแล้วข้อยจังว่าเดี๋ยวตีตีนี่ก็สิได้หันมันลังกลับกลับอยู่
เออ
แล้วมัน
โอ้เจ้าลูกยืนก็ได้แล้วบาดนี้เนาะ
เออได้กับมันบ่ทันมีแฮงปานใด
ได้ก็ให้มันยืน
มันจะโจได้นะ
เออเฮ็ดหยังอันนี้คือเปียกเบิดซะแถวนี่
อ้าวน้ำเหนียวเพิ่น
ล้างเยี่ยวล้างอย่างมัน
เออ
ล้างน้ำเหนียว
โยกเธอมันรุดนั่นปัจเจมันหลางมาแพ้ มันเท่มันเหรอ
กินหลายๆน้ำนี่คันว่าร่างกายขาดน้ำนี่
เออ
เด้อ
เออ น้ำก็กินน้ำต้มก็กิน
เขากินไก่ย่างนั้นกินไก่ผัก
เอา
คืนนี้กา
อืม
ยามากิน
พ่นโจ๊กยาอะไรจะกินข้าวข้าวจีข้าวจีเป็นว่าบางอิ่มสั่งบางอิ่มข้าวจีอีกเช้านี้ก็ลืมข้าวจีข้าวจีมากินกินเลยคนเราแน่บ่บ่
อืม
เช้านี้กินลาบก็ตายฮะโชคเธอเลยกิน
กินลาบกระต่ายเฮ็ดได้จังไดกระต่าย
หลานพอเดินได้ลูกมันดอก
แล้ว เมื่อบ่บ่หาสิบ่บ่กิน
มันเบิดแล้วลูกมัน
ย่าแล้วค่อย กินข้าวมาแล้ว
เขาได้ลูกมัน
ยาไม่ก็ได้
อืม แข็งแรงแล้วกินแล้วลุกนั่งแบบนี้ขาก็สิบ่รีบได้บาดนะ
อ่า
เนาะ
ตั้งนั่งได้ นี่มันก็ค่อยไปแล้วนั่งได้ตะกี้
มีแต่ กินข้าว
ตะกี้นั่งบ่ได้
เออ
ตัวหน้ามันสิยืนได้ไปได้นะ
เออ
แขนนี่ก็พยายามอยู่อันนี้มัน
ลองเหยียดออกเบิดช่องว่าดูสมมุติว่าเออว่าตามไม้เอา ก้มลงแล้วว่าตามไม้
เบิ่งนี่มันยังหลุด
จ้า
จับกินเองได้แน่แล้วปะ
ยัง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 
เอามือนั่นเคยจับได้แล้ว
ได้ก็ไปได้ก็ไปซั่นแล้วได้ก็มันบ่ทันแหงมันยังงับอยู่
ได้บ่จะแข็งบ่ได้
มันยังมึนอยู่ดิ
จะรูดอยู่
คือมันยามึนที่ว่าจับได้นะ
เอ
เอาก็บอกจับบอกใคร
มึนในนี้นะ
อ
หมื่นมาดิ
มันเป็นยังไงมึนนี่มึนยาได้
อืมอืมอืม
เขาซักยาหลายเขายาเลือดเลือดตกในเลยซักยา
หลายแล้วมัน
นำเขานำ
ผู้ใดสิพาซักยาเลือดตรงในมันผ่านมามันสิบมือละ
นั่นแหละจะซักตลอดเพื่อไม่ใช่จืดบ่ได้ง่ายเลยยาเนี่ย
ว่าเอาไปเจ้าก็ได้
โอ้ยแล้วเขาก็บ่ซักยาอะไร
ว่าเอาไปเนาะ
เอา
ฉันเพิ่นก็บ่พาปัวละเก่งกว่าฮอดแพทย์บานนะ
ค่อยว่า อันนี้นั่นค่อยว่าโอ้เบาแน่เบาได้จะลุกนั่งโอ้ยลุกแต่เช้าเนาะ ไม่ใช่อยากนอนคือลุกได้นะ อีกก็สองสามมื้อไป
เจ้าพยายามพยายาม
เอ้ยค่อยให้
ของเรากิน
นั่นใดกันนะ
ไปเฮียกอยู่
แล้วกินข้าวเห็นเมื่อวานนี่ยังแน่น
พันเจ้าลูก พันเจ้าลูกได้ไว้นี่เจ้าก็ได้ไปเฮ็ดเฮือนไว้เนาะ
อืมโน
นอนอยู่นี่บ่ได้ได้เลยเด้
นั่นแหละจะว่าค่อยพยายามอยู่
บ่พยายามช่วยตัวเองเพิ่นก็เบิ่งเจ้าอยู่
เออช่วยตัวเองว่าอภิษวันนี้แล้วเหรอ
ผู้ แพงเจ้าก็มีจ้ะ
อันนี้นะค่อยจะให้ตัวเขาตัวน้ำฮอนมาโผล่ มันเจ็บมัน เจ็บแขนเจ็บแต่ว่านี่รู้จักเจ็บเลย
อืม
เจ็บตะกี้บ่รู้จักเจ็บบ่ได้เจ็บ
แต่ว่าเครื่องในใต้ท้องเจ้าได้เป็นแบบว่าเป็นนิ่วเป็นอัน นี่นี่เป็นได้คือรู้สึกเครื่องอยู่บ่
เจ้าแรกคือ ก็คือ ถ่ายเบาถ่ายหยังก็
มันบ่เครื่องแต่ว่ามันบ่ถ่าย
บ่ถ่าย
อืม
บ่ถ่ายหนักนะรู้ว่าบ่มีข้าวบ่ถก
เราถ่ายนะ
มาเอ่อมาเอิ้นไป อันนั้นเนาะ
เออแม่น่ะ เอาไปบ่บ่เออ
อืม
อืมมื้ออื่นข้อยสิ
กดเบิ่งเนาะ
ไปกวดเบิ่ง
แม่เอาไปเอาไปหมด
กดมันบ่ถ่ายนะ
บ่กวดเบิ่งล่ะ
ต้องไปถ่ายแล้วก็
มันบ่ได้ขาย
ไปกวดเบิ่งเครื่องใน
ถ้าไปได้แล้วก็ถอดต้องถอดตัวนี้ออก
เนาะ ครับมานี่นี่ ไปบ่มานี่
ไปก็ไปรู้ละ
ก็ไปก็อยากไปก็ยากยากก็ยากมันเลยมัน
ฮะ
ไปบ่อย
อืมไม่ได้ว่าจากยา ไปไปอยู่ในนั้นนี่เบิ่งเนาะ
ไป
เดี๋ยวข้อยสิโทรถามมึงพ่อก่อนสักเทื่อคันเราว่าง
อืม อืม
เราลงไปซักยาแต่เช้านี้นะ ถ้าเราบ่ว่างก็มื้ออื่น
เออมืออื่นก็มือ
ทายเนี่ยเป็นอันนี้ทายเนี่ยเมื่อนั้นสอนมา
เนาะ
มาแย่แย่ให้กับออกบ่ทาย
เวลาแล้วข่าวบ่มีละถงบ่
เนี่ย
ให้มันกินข้าวก่อน
เอาที่เธอช่องโบ
มื้ออื่นก็สายๆจะประมาณ
ให้มันกินข้าวลายก่อน
สิบเอ็ดโมงพุ่นใดข้อยมาเพราะว่าข้อยคาไปผูกแขนงานดองเขาอยู่บ้านน่ะ
อันนี้ อันนี้ก็จะว่าไอ้เบ่งทายจักทายสิทายออกไรบ่มีเข่าเลยเขา
มันบ่มีแนวเนาะ
มาหาก็กินข้าว
เออ
มันคือว่า
มีแต่กลางเว้นนี่ แม่ต้มไก่ให้เลากินเด้อ
อืม
แล้วต้มก็เบิดเนี่ย
ให้เลา สูตรลองเบิ่งโอ้แม่นสิต้มกินผู้เดียวก็ต้มลูกหลานก็กินนำแล้วเว้า
ต้มไก่ฮะกินใส่มะขาม
ต้มเนี่ย
ใส่มะขามฮะ
สดลองเบิ่งเนาะ
เออสดน้ำ
บ่เจ้าว่าเจ้าข้าวชิโร่บ่ลองซื้อยาถ่ายมือเรากิน
เธอจะถ่ายมาให้เราขี่ชัดก้างแล้วบ่
อืม ยา
ให้
มี
กินลองเบิ่ง
มีบ่เลย
ฮะ
มันก็สิมีแล้วยา
มีบ่ล่ะ
จักแล้วเดี๋ยวข้อยสิถาม
ถ่ายยา
จักแล้วมี
เบิ่ง
ทานยา
ถ้ามึงแมวเด้อจะ
บ่
มันก็มีอยู่
ถามอยากแมวมีบ่
บ่เข้าหานขยะรถจะว่าน้ำแมวเด้อ
แล้ว
แมวเขาจะคายาเขาก็เว้าไปเบิดแล้วเนาะ
อืม
เข้าหานขยะมีบ่ยาถ่ายวะนี่
อย่าบ่ทายบ่ยังเบานี่เนาะทายนัก <laughs> มันบ่ได้ขับแต่คืนนี่
แล้วตอนเราบ่ได้กินข้าวแล้วมันบ่ถ่ายกับ
ค่อยเอานั่นได้ให้กินนะ
ฮะ
ค่อยต้มไม้วิกได้ให้กินหรือไปทาย
มีแต่สด
อันบ่ได้บ่ได้ขับในแหน่นไม่มิก
อ่าอ่าอ่า
ค่อยต้ม
ไม่ มิกลำเกี้ยงนั่นนะ
อ๋อ
เออ
มันได้ใบมัน
มันดีเบ่งดียื่งเขา
กระเพาะ
ดี
ต้มกิน
มันดีกระเพาะ
ยืงดีกระเพาะ
กระเพาะแผลไปนำมันนะ กินเบิดแล้วได้ดีแล้วเอา ตรงนั้นเขายังดีเนาะ มันก็นี่มันก็บ่ได้นั่นธรรมดา
หากค่อยว่ามึงมันบ่ได้แน่นว่าบอกกินนี่ไม่แน่น
บ่ได้แน่นะ
เช้านี้ลูกมามันอยากเอาจีเขาจี
โอ้ก็แน่นอยู่บ่ได้ใด
อยากขายพวกเขาจีเขากินบ่ได้แน่นบ่
อ่าอ่าอ่า
ไปสิอยู่ได้มันแน่มันขับ
ได้คาบบ่บ่
อันนี้ก็ ก็บ่ได้ บ่ขับปานใด
กินข้าวแล้วลาลูกนั่งเฮ็ด แบบนี้คือสิบ่เป็นร้อยคันเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ
บ่เป็นบ่เป็นลอย
หน่อย
นั่งถึงอะไรนะพ่อก็ครึ่งชั่วโมง
เป็นไรละให้
เออคงชั่วโมงนั่งรถบ่หมดเจ้าก็นั่งฉันก็นั่งหันน่ะ อืม
ข้อยย้านกล้องเห็นหำลาวนะก็สิบ่อยากตั้งนะ
อัดอ่ะเออยัดลงเลยอัดใช่ไหมเออเออก็ว่านั่นแล้วพ่อยันไปมือล่ะ
ใจ ว่า คนเลิศตาย
เห็นกล้องเห็นหำลาวแล้วมัน
ให้ละอันนี้มันก็ทำแล้ว
พลิกก็หาบ่ได้
ยังไงเขาเห็นมันก็ดี
อืม
เฮ้อเลอะ
ให้ให้ลอยเสียบ่ลอย
บ่ลอยแล้วลูก
เห็นมัน
ฮะ
ชำนี้แล้ว
เห็นมันบ่ขับนี่สิว่าบ่ลอย
มันลูกชำนี้แล้วบ่ลอยแล้วเออรอดรอดชามัดมัดเธอรับเผือมันก็นี่
เบิ่งข้อยสิโจมลุกลงมึงเด้อ
ชอบไปยืดบ่ เอ๊ะยืดเบิ่งดูได้บ่
มึงเด้อ
ให้ยืนมือจานยืนมือ
อ่ะยืน
บ่บ่บ่
ยืนมือ
เออไอ้ยืดเบิ่งจะว่าสิได้อยู่เอาเช้านึงนี่
เออ ได้ยืนนั่นเด้อ
แน่
ได้ให้
ว่ามันบ่ได้คาบเด้แน่
อ่า นั่นเด้อ
เนาะเพราะว่าขายไปนี่ก็โอ้บ่เป็นดอกเลยฮะ
เราก็บ่ได้แน่นะครับ อ่ะลองวางมือออกมาแต่
มัน
เออทางนี้
คือเราเมียนึงใช่นี่เนาะบ่บดนี่คือเราอีชุงชุงนี่เนาะมันบ่มีใหม่
ให้เรายื้อนะวะเราโยกนั่งเองก็ได้นี่เพราะว่าเตียงมันพอดีกับขนองเราเนาะ
เอ้ย ได้บ่
อืม
คือเราพึงฮะ
ได้ ได้
ได้แล้วแขนเราแห้ง
คอยเอาเพอเอาเพอเอาก่อนค่อยค่อยโยบลงจะซึมปึ้งหรอ
เพราะว่าแขนเราแห้งอยู่เด้
ยังโยกก็ค่อยโยกลง
อืมเออค่อยเอา
เราก็ต้อง
ค่อยโยก
ก็ก็
ลงก็ได้จานเลย
บ่มีอันนึงนะบ่มีชาว
มันก็จะค่อยไปแล้วเนาะ
อืมได้ช้ำนี่แล้ว
อืม
นั่งนั่งนั่ง
มันคอยไป
เบิ่งจะ
ค่อย
แล้ว
พักเอาหมอนใช่เอา
ค่อยเออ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 แล้วเจ็บก้นบาดนะ
เอออ่า
อืม
มันเจ็บคนบาด
โยมนั่งก็ได้แหละ
ได้เขาจะได้อีชาวนึงไม่ใช่นี่
เอาทำได้เนาะ
บ่เป็นอย่างนะแต่ว่ามันอยากขับ
เนาะมี
คะแนนได้กลิ่นเนาะ วันนี้ก็ลาบกระต่ายพวกวันนี้ลาบงัว กลางเว้นมันสิต้มไก่บาทนี่
อืม
นักหนา
ชูดเลยลบหลังตุ่ม
ให้ให้เอ่ยเด้อ
ค่อยยาก้อนเฉาเลย
ให้มันชด
ให้เอ่ยได้หนึ่ง
ชูดกินไม่แห้งแล้วอ่ะ ข้าวจี้ช่องเธอเฉานี่เขาจี้
เรื่องอันอันอันจ่า
มิดเด้อบัดนี้เด้ออย่าให้เด้อ
มันก็ให้อยากกินบะมด
ฮะ
ให้เฉาจะกินลุงชงให้มันแน่เอาไปลูก
ให้ให้อยากกิน
เมื่อเช้ายกไข่ข้าว
อีโหลอันนี้เลย
บ่ลอยท่านหมอให้แล้วอย่าไปช่างเฮ็ดได้
ชอบ นี่เจ้าหา
ใหญ่แล้ว
เจ้าไม่ได้
แน่ได้ชำนั่นแล้วเฮ้ยกิน
ยืนไปแล้ว มันนี่นะ
เจ้ากระเทิงเพื่อ
ข้าวกินแห้ง
เงิน
ให้มันกระซับกระส่วนเนาะ
ให้เอ่ยได้ก่อนหนึ่ง
เออครบเบิด
ปัดเอ่ยแน่แทงกันแน่
อืม
ค่อยกระบืนของข่อย
เอาไปลงไปค่ะ
เออ
กินได้จะพอนุ่งเลยชง
บืนบืนเป็นน้ำเจ้าบ่มีแห้งซื่อๆบ่ได้กินข้าว
ไปตีแกกินน้ำเลยเด้อ
เป็นชั้นเจ้าบืนแต่หึงแล้ว
เอามันหนึ่งสามคำ
ตอนสายโทรขอเงินบอกแกหายเด้อ
แซ่บครับเขา
หากก็ได้กินลาบงัวแล้วลาบกระต่ายว่าในจังหันนี่เนาะ
แล้วเราไปตลาดนัดน้ำยังมาเลย
เออ
ยังไม่อยากทำมัน
แล้วก็ตายกัน
เราก็แต่เช้านี้
แต่ว่าน้ำนะ แต่ข้าเกิดอุบัติเหตุนี่อาบจะเทื่อแล้ว
ได้เธอแล้วจมหอนอาบ
ยัง เอ่อ
มันนี่ก็ใช้เขาเอาอาบมันนี่จมหอนอาบเอา
มันอาบผู้ใดมันบ่ได้เพอมันโยกเราบ่ได้เห็นบ่อยู่ก่อนเห็นบ่อยู่
เข็นบ่หาได้ อืม มันนี่ให้ลูกหลานก็อาบในมันนี่
ถ้าว่าก็จักไปใส่เนาะ
ว่าจะว่าคืนมา
โอ้
มาโตเอาเงินแล้วก็ไป
มาตัวเอาเงินซื่อๆบ่ได้เลย
มือนั่นคอยใครชิบผัน เจ้าเราขาเว้ยอย่าไปครอบหันนะ
ย่านเราอยากเขามันนี่มาแล้วเช้าเอาไก่มาให้จับไว้แต่คืนนี้
อืม
เนาะ
เสียงลงให้ลูก
<laughs>
จะอาบน้ำให้เริ่มมันตุ่ม
ค่อย ตามบังคับนี่นะตามบังคับเนี่ยก็จะย่างได้
กินรสกับมันแน่มันสู้เลย เอาไปสวนอยู่ของหมอก็ได้เขาเฮ็ดให้เป็นอยู่ดอกเนาะ
เนี่ย
เห็น
กินนะมันมีเหือมีแห้งเฮานี่
อีสอนนี่เฮ็ดได้
ฮะ
ไปจักสี่หลอดมันเฮ็ดมื้อนั้นมันยังปาดปาดปาดออกไปถ่าย
อืม
บอกบอกคือผักเลยนะเอาเกิ่งไว้แกงว่าบ่พัก
มื้อนั้น เออ
ลูกกระปุก
แม่แม่ไหวก่อนมา
เอาไว้ก็ลูกให้แม่ไว้ก็ลูก
มานี่ อันมันถ่าย
เอา ผมตีบ่ลูก
เบ่งถ่ายเบ่งได้เข้าบ่มีนะถง
แล้วลงตี อันนี้ได้ใช่ป่ะผมตี
อืม
เออ
ถ้ารถกระปุนมาถึงกระปุ่นเด้อ
อืม
อืม
ให้มันกินหลายๆก่อน
กระปุ่นลงกินมาแก่
ก็บอกชาตินั้นน้องข้าวนะ
ไม่อยากอย่าง ไม่อยากอย่าง จะดีบ่ ไอ้แค่จะ
ตูดตูด
บ้านจะโต๊ดบดคืนคืนนี่ล่ะจะนอนโต๊ดออกในโต๊ดออก
ตูดตูดก้นมันเลย ตูดตูดก้นมันขึ้นมาเนี่ย มานะ
คือเราก็คน
มันได้บ่
อืม
กระเพาะมันขึ้นเนาะ
บ่ได้บ่ได้มันสิตกได้บ่บดมัน
แล้วสิเฮ็ดว่าใดเด้อนี่
ก็จะตกตัวนี้
มันเยอะเตอัน มันมอนนี่
ยืนบ่ได้มันครึ่งมันครึ่งบ่ได้
ได้ แข้งขาแห้งอยู่ลุก
มันครึ่งบ่ได้
ฮะ
มันครึ่งบ่ได้ตูดมา
เฮ็ดได้สิบ่เป็นร้อยเลยซะ
บ่ลอยดอก
เนาะลูกบ่ได้
คนเขาจะหายาไม่ใช่คนเราเนาะจักยายังกี่ถือเนาะ
ค่อยหักหักที่มีแห้งนี่
ยาแต่ชิไล่เลยละ
บ่ร้อย
บ่ลอยแล้วมันยืดได้อยู่
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
บ่ลอยฉันนี่แหละ
เออ
แล้วพึ่งได้บ่ลอย
บ่ร้อยบ่ร้อย
มีแต่กินข้าวมีเหือมีแห้งน่ะได้เนาะบ่น่าสิลอยกันลุกก็ได้
พอกินแต่มันแน่นนะคะกินแล้วมันแน่น ว่าในกินลาบงัวอะไรแน่นหายได้บอบอสหายได้
แน่นอีก
แล้วเราคอยยันเบาจอยอยู่ในยันไปยันมา
รู้แล้วไม่ได้ดูนะ
กินว่านี่ก็แน่นอีกบ่
มันโยดนอนได้
แน่นกัน อย่ามันมันแซ่บมันอิ่ม
มันแน่นแล้วจะเอาแบบบะมิกมากิน
มันมีแห้ง
ว่ามันมีมาต้มกินมันแห้ง
วะบ่
นี่จะขอ
เป็นเราขี่ก็สิบแน่นี่มันค้าแล้วมันบ่ขี่
นึกซื้อยาเจ็บท้องมากินคู่มือบ่เนาะ แล้ว
อย่าอย่าง
กินคู่มือรถ
ยากเลย
ยาดีจะยาเจ็บท้องนะกินแล้ว
กินเลยเจ็บแล้ว
กิน
ตายแล้วนะ
เคลียร์
แล้วขี้รถ
<laughs> โอ้ย
ยังวายแล้ว
เชื่อว่าเว้นหกค่อยระบาดนี่
เดี๋ยวเฮ็ดอะไรซะ อืม
มันตึงไว้ก็บ่ได้แล้ว
โอ้
ทั้งกูสิว่า
ใน ในเกี่ยว
มาแล้วเด้อบุญมันใหญ่ไปสิบ่ซักเด้อเสือเก็บมีละสมัย
มันหากก็จะ เขามึนนะ หากก็จะรู้จักว่า
ให้พี่สิเมื่อแต่เด้อ
ตีนคนนี้ตีนได้ ไม่กี่มันมียอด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 
ไปทางไทยช้า
ทองเช้านี่นะบอกกินข้าวก็อู้ทองเราน่ะ
ไหนได้รู้เรื่องวันสีใหม่
อ๋อทองไปยังจานนี่ กินข้าวยาเขากิน
ได้ละแป้วได้เงินแล้วไป้
อู มันหก
สู่ซื้อเบอร์บุญมาแล้วเด้อ
ทองมันน่ะหก
นั่งหมอนเนาะ
เช้า
ทั้งหมอได้เจ็บกด
จ้อยแห้งหลายแล้วของมื้อนี่คนบัดคนเว้าง่ายๆเฒ่าแน่เนาะ
โอ้
เริ่มเฒ่าเริ่มขาลงแล้วนะบ่แม่นขา
ย
เบ๊
อีนี่
เออ
เบ๊กล้องกล้องกล้อง
นี่ ไปข้าวก็มาบ่ต้องชงอีก
บ่แม่น ย่างไป ให้กล้องคอยเห็นแล้วว่าอีโตโตะเพิ่นน่ะ
บ่ยังบ่เห็นอีโตโตะคนนี้
แค่เห็นอีโมโมะเพิ่นละมัน
ชงเลยอีโตโตะ
คลิปติดแดงแล้วนะฮะ
เออ
เบาแน่เนาะนอนก็หลับบ่กลางคืน
หลับ
หลับอยู่เนาะ
หลับแล้ว หลับอยู่
ไผจะเอาเจ้าลูกนั่งมานี่
หลับเคย
โอ้
เมืองในบาทบ่เจ็บคนบ่
มันก็เริ่มป่งน้ำได้ล่ะ
อืมจะให้หายาเนี่ยมาใส่ขาเนี่ย ยามาทาบาท
โอ้ยก้นเจ็บน้ำก้นนี้เนาะ
โอ
เจ็บ้น้ำก้นลอกเนี่ย
ย คอย สู้ขนาดนี้ดีนะ
ฮะ
คอยสู้ขนาดเลยนะคน มันเอ็นคนจองหมด
ผู้คนก็มาบ่กลางคืนคืนนี้
มา
คืนนี้บ่มีคนมันฝนตกหลัด
คืนนี้มันมีปลาไหลออกมา
ฝนตกหลัดเด้ไผสิมา
คอยจะว่าไม่ได้ดอกคืนนี้ฝนตก
ฝนตกอยู่ฮะ
โอ้ลม
คันบ่มีคนเขาก็มาแหละ
ทั้งบ้านใช้เจ้าก็ลมบ่
บ่ปานใดเด้คือบ่ได้มีลมคืนนี้มีแต่ฝน
ลมบ้านเฮาลมเนาะ
บอกว่าเว็บเพชรบาบอสแล้วบอกว่า
ออกละ
นี่
มาได้แม่ดีฮะ
เอาไปไหมเอาไปไหม
ใช้ช่องใช้ช่อง
เอาไหม
เป็นโลกชงไปเด้
ใช้ช่องมาได้ใช้ขึ้นเละก็ได้กระเดาะ
มาตับโทรศัพท์ ชงชงเอ้ยเฮ้ย
ชงก็ได้
แม่ชมคนนี้
นั่งได้แล้วตั้งได้แน่แล้วสามีแล้วค่อยๆไป
นะ
อืมอืม
ก้อย
มาหา
คำกินข้าวเฮามีกำลังและเหือแห้งผิวหนังเฮาแตกตึงขึ้นมาก็ได้ล่ะ
เออ
อีตีมึงชงมันได้เป็นชงของ
อันนี้เอาแห้งนะใส่ มือหนึ่งสามคำกินข้าว
ซื้อซื้อ
บ้านค่อยปาดเขาหนึ่งเนาะ
อ่า
จริงดิ
อะไร
จำคุยอะไร
บ่กินเขาเป็น
มันไปหามาหาตกไปเจอ
จ้า
เป็นแน่น
มาหา
ฮะ
เป็น
จำเดาคุยอะไร
บ่กินเขาหุง
เออมันอาบว่าแล้ว
บ่กินข้าวหุงเนาะ
อืมกินข้าวเหนียวโลด
กินบ่ขนมลานนี่ ยันแค่แมงเนาะ
บ่แม่น
ต้มมันมึก
ข้อยยังบ่กล้ากินเจ็บแข้วข้อยก็ได้
บ่กิน
ต้มมันมึกให้มันกินให้มันตด
มันมาใช่คนมา
คนละย่านใกล้ตายได้ใช้บ่รถมา ข้าวเร่ง
ต้มแหลไก่มื้อนี้
เออแล้วเขา
ต้มเบิดโตบ่
ต้ม
แล้วต้ม
ต้มเบิดโตรถหรือว่าใดจะวะ
ต้มบ่โตโลด ต้มแล้วมาจีกินบาด
เออ
สดน้ำ
โต้ต้ม
มีแห้ง
ลองเบิ่งเนาะ
กินสดน้ำมัน
นี่เอาแห้งมาใส่ มื้อหนึ่งสามคำ
แต่ว่าจะแต่ว่านี่มานี่น่ะกินหลายแล้วเนาะ
หลายแล้ว
อ่า
กินหลายแล้ว
อะไรจ้ะ
กินหลายเขาก็มีแห้งมานั่งมายิงมีแห้งมา
ถ้าบริเทิงสปะ
คนบ่ได้กินมันไปบ่ได้นะ
โย
มานี่มัน
ก็แนวนั้นแหละแต่เก่า
แม่แม่ไปแบบกระโดดคัน
นี่บ่ได้กิน
แล้วว่านหางจระเข้นี่เอามาใส่ในใช้นี่ใส่ก้นบ่
ทำมาโบเคยได้โดดมาต่ำไปมาต่ำเฮินปลาปะ
อืม
ต่ำที่หกขาแซ่
หรือว่าใด
ใส่ก้น ผมก็บ่ใส่
อันนี้เรามาต้มกิน
เออ ต้มมันนั่นแหละ
เขาต้มมาแล้วแล้วจะบแรงบ่ครับ
ไม่มี ไม่มี
กระเพาะกระทึกเขาว่ามันแรงทอง
แต่งัวควายก็ยังต้มกินได้นะ
อืม
ไม่มิก อยู่อันไทยเพิ่นเอิ้นกกกระดาษเนาะ
ไม่มิก
อ่า
กกกระดาษดับเบิลเอ
ต่ำกองเลย
อีจี้
มาตีเลย
เอ อ
มันยามเนี่ย
อืม
มันยามไปเกินน้ำลายมันจะไปบาดนี้
ขายไม่ก็บ่มีผู้เอาเอ้ยขาย
ผมมาเรื่องมันไม่กระดูกนี่
ค่ะ
ยังบ่ยังบ่มาไกลเลยหมอนะ
เลิศเลิศ
เออมันน้อยนะมา
ตั้งแล้วเอาผ้า
มันขายซื้อไว้ตั้งไว้เขาซื้ออยู่ซื้อแล้วอย่างเขาตัดรถออกมา
สวยนาปะ
จักบ่จัก
มันซื้อตั้งไว้จักห้าปีเซ็นสัญญากันแล้วเขาซื้ออยู่เบิ่งนะ
ใช่ไหมตามเบิ่ง
สามมัน
เอาผ้าไปดิเอาผ้าไปแล้วมันจัดเลย
ใหญ่แล้วมาตัดเอา
อันนี้น่ะคอยหากันอยู่จากว่าประตูเขาเองนี่นี่
รู้จักแล้วบาดนี้
เออตะกี้บ่จักแล้วหมุนยอดยอดวันนี้ผมจักแล้วว่า
อย่ามาแต่
ว่าประตูเขาเอง
เจ้าว่าก็บ่ได้เนาะลองอีกครั้งเนาะข้างนี้
เบื้องนั่นนี่
เอ
ยังเบิ่งนี่
อ จักยกขึ้นไปยังบ่าข้างหนึงนะ
ฮะ
อุ้ย
ตั้งสูงนะ คอยยันตัวนี้
เออ
คอยจังหวะปวดกลางคืนมา
อ่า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 
ตอนนี้ปวดปวดเจ็บ เบิ่งนี่เขาก็ว่าบ่าสูง เป็นโบก
อ่าอ่าอ่า
บอกว่ามีใครบอกว่าถ่ายนะ
โคตรพอ ไม่ได้
บอกว่าเบอร์บันโดนได้เบอร์บอก
คอยจะให้ให้ให้เขาต้มน้ำหอมมาโพด
เรื่องหน่อยเบอร์เราความมันหลาย รู้แล้วก็หลายหลานรักอีก
อ่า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 
เอาไปถือ
เพราะว่าเมื่อนี้นะมันมันจะคิด
อะไรทำ อารมณ์ อารมณ์มันได้เจ็บ
มันปวด
อารมณ์ทำอะไร
มันขึ้นก็เจ็บเนี่ย
นั่ง
เนี่ย
อืมอืมอืม
อ่าเบอร์
ยังหมุนอยู่กับขานี่น้อย
เห็นบอกตาดมมีแกนตัวหนึ่งหาด้วยหวานในลืมปีหนึ่งเพื่อหาไป
มันเนี่ยมัน มันยังหมุนอยู่นะ
ว่าแม่นตัวนี้
เห็นไหมจะเอ้ยแข่งมื้อนี้บ่ได้ไปอันก้นมันบ่เจ้า
เบอร์เช้าเบอร์สอง
อ่ามันฮ้อนแฮงเนาะ
เออ
ช่วงนี้
มันเพิ่นนะ
สามโมง
เช้าก่อน
ฮ่า
เจ็บมากระป๋องโหแดด
โอ้ไผสู้ก้นฮอตสิบเหงาต่อเนื่องนี่ถือว่าเก่งแล้วเนาะยามนี่
ตัดอ้อยได้
สตาร์ทน้อยดิ
มัดละพันสองตัดอ้อย
เออ ฮอตพันสอง
ได้แสนหนึ่งซื้อหัน
เอ
เบิดมือได้แสนหนึ่งมาไปซื้อยาสลาคิดสิบพัน
อ <laughs> ปัวตัวเองพร้อมเนาะถ้าแม่น แม่นผู้สาวก็ซื้อครีมพร้อมจังห้าสิบเนาะ
ซื้อคลิประเบิด
มาปัวผิวพร้อมแล้วว่าแข่งแดดตัดน้อย
บ่บอด
<laughs> อ
เนี่ยเขาจองหักแล้วเขา
ืม
บ่ค่อยสูบได้ยา
จองได้
ฮะ
ยาค่อยสูบได้
มัน มันพิษน้ำสูบยานี่บ่
หมอค่อยค่อยขึ้นจากสูบค่อยหักสูบนี่แหละ
อย่าสูบมันหนาคันบ่อยากสูบก็ได้นะ
ยานะยา
ยา
คลำร่มนะ
ยา ยาเลยเนาะ
เอาเต่าเงินเธอจ่ายเธอเอาเงินได้จ่าย
อ่ะ คันยาเลยแฮงบ่ทุกข์
อันมันผิดหา
เอาเงิน
พอได้คันเจ้ายาได้พยายามยายาสูบพร้อม
เนาะ
อ่ะมันบ่เท่ขึ้นหนา แม่นสิสูบอ้างผู้สาว หรือคิดว่าเท่บ่เดี๋ยวนี้
ว่าก็จะสูบ
เอาเงินเธอ
คืออยากสูบซื่อๆอืม อืมอืมอืม
เบื้องนี้นี่ เบื้องนี้พอจะแกว่งได้บ่นี่
เกิบนะปลาเหลาถอดนอก
ขาดตัว
อ่า
ขาด
หมูเหลาเขาก็คือเกิบเขาแม่นแนว
เพราะว่ามันหักบ่ บ่แม่นหักกันนะแต่แล้วมันเป็นอะไร
อืมอืมอืม
เบื้องนี้ หักก็สิไข้แน่
ใครเริ่มนักเออจี้ไปทางไหน
ดีแล้วข้อยก็ว่าดีอยู่ค่อยนั่งค่อยครึ่งได้เด้
โอ้
แต่กี้มันครึ่งบ่ได้ได้
ดี แข้งขาก็ขยับได้เบิดสองนี่เนาะ
อืม
อ่า
ไม่ได้อยู่เกินกูบอก
ได้แล้ว
ลองเอาเข้าติดกันเบิ่งดู แข้งขานะ
ได้นี่ก็ได้
ว่าแม่นเกิน
อ้าว
กระดิกนิ้วเบิด ลองกระดิกได้ปกติเนาะ
อืม
ข้างนี้ดิ
โอ้ยตี้หลังเลย
เออกระดิกได้ข้างนี้ เออบ่ได้มีเอ็นจ่องซะเนาะมันกระดิกได้
เป็นยังนอกเป็นยังนอก
มีแต่มัน
เพียงแต่บ่มีแฮงซื่อๆเนาะ
อืมมันมีแห้งอืม
หนึ่งบ่มีแฮง สองมามันขับ
มีแต่คิดอยากต้มไก่ละต้มไก่กินซะก่อนบัดนี้
ไก่เกณฑ์
อืม
อ่า
มือใหม่ว่าใหม่มือนี่ แค่มันบ่ขับนี่ถือว่าเบากว่านี้เบาไปเบาไปเบาไปดอก
อืมอืม
ตาย ก็แค่มันขับหลายก็ค่อยโทรหาเจ้าดอก
ตลอดมาคุณซื้อบอกถ้าซื้อที่มาพุ่งหลัง
อ่าอ่ามาเอิ้นเนาะมาเอิ้นข่อยสิ
ยามันบ่ยา
แล้วอันผู้แคนเขาข่อยชวนพ่อเอารถมา
อืม
แก่ไป
ไปเบิ่งเนาะ
ไปกวดเบิ่งเครื่องในแต่ท้องบาดนะ
หนึ่งไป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 เบิ่งตัวไหน
กวดเบิ่งกันแถวนี้เจ้านี่แหล้ว
อืม
มันแน่นมันเป็นย้อนหยังหั้นแล้ว กวดเบิ่งแล้วสู้ออก
นั่นแหละ เออ เรื่องลำไส้บ่หรืออะไร
เออเออ
หรือว่าเป็นน้ำบริทอดตัวนี้บ่หรืออะไรเนาะ
เออไปกวดเบิ่ง
อันหนา ก่อนบ่ได้แย่ที่เข้าไปมันคับก็เป็น
อืมอืมอืม
ได้อันละอย่าง
เอา โอเคสินะเนาะข่อยสิได้ไปเวียกก่อนได้บาทเลยมัน
เออ
สายแล้วเนาะข่อยมาเยี่ยมพาเอาไก่มาให้มานี่
เออ เออ
เอาโอเคสู้ๆสบายดี